วันนี้ฉันก็ว่าวันอาทิตย์ ฉันก็ว่าจะหาอะไรผ่อนคลายสักหน่อย ฉันอยากไปเที่ยวประเทศอเมริกาใต้เพราะฉันอยากไปมากๆมันมีหิมะตกนะเขาบอกว่าช่วงนี้ในข่าว เฮ้ยอยากไปมากๆฉันต้องไปขึ้นเครื่องบินมั่งนั่นแหละเพราะฉันไม่เคยไปเลย ฉันต้องไปจองตั๋วแล้วก็ขึ้นเครื่องได้ นี่พูหน้าบ้านฉันก็อยู่เหมือนเดิม เออแล้วใครเนี่ยอะไรเนี่ยใครเอา candy มาวางที่บ้านฉันเนี่ย อืม ฉันยิ่งไม่ชอบอยู่ หวาน ก่อนอื่นเราต้องหารถโอเคนี่ไงรถฉันได้เวลาไป ที่สนามบิน ไปไปไป เฮ้ยกว่าจะมาถึงสนามบินเนี่ยโอ้โหจังหวัดเอ่อ อุบลราชธานีเลยนะเนี่ยโอ้ยไกลมากๆเลยไม่ใช่จังหวัดอันนั้นสิมันคือจังหวัด เอ่อนครศรีอยุธยาโอ้ยมาไกลมากเลยจากจังหวัดกรุงเทพมานครศรีอยุธยาเนี่ย โอ้ยไกลมากเลยอ่ะใช้เวลาเป็นชั่วโมงเนี่ยโอ้ย ในเวลาไปหาที่จอดรถแล้ว เออโอ้ย โอเคจอดตรงนี้แล้วก็ไปจองตั๋วได้เลย โอเคตอนนี้ก็ได้ ซื้อตั๋วแล้วก็เครื่องบินโดยสารก็กำลังจะออกแล้วโอเคตอนนี้ฉันได้ขึ้นแล้วอุ้ยมีเครื่องบินผ่านไปด้วย ไปสามสองหนึ่ง ผู้โดยสารโปรดทราบตอนนี้เครื่องบินกำลังจะออกแล้วไปเลย เอ ว้าวฉันไม่เคยเห็นอากาศบนท้องฟ้ามาก่อนเลยว่ามันสวยขนาดนี้อุ้ยมีหิมะตกด้วยบินสูงสูง โอเค ว้าว ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ว้าวดูเมืองข้างล่างสินี่มันเมือง ที่เราอยู่นี่เป็นเมือง city นะเมือง city โอ้ ฉันอยากไปเมืองอเมริกาใต้ อืม แต่ก่อนอื่นต้องแวะหาอะไรกินซะหน่อยร้านเบอร์เกอร์อยู่ไกลบ้านฉันมากๆแต่อยู่ในเมืองฉันนะ ได้เวลาลงจอด แถวนี้เหรอ มันอยู่แถวนี้เหรอ อ๋อยังไม่ลงจอด นี่แหละแถวนี้เครื่องบินกำลังลงจอด ผมว่ามันจะไม่ชนเลยนะ เนี่ยแหละ จอดตรงนี้ เฮ้ยเครื่องบินมันองเองแฮะ จอดตรงนี้แหละ เฮ้ยมันจะชนบ้านไหมน่ะ ไม่ชนหรอกโอเค ลงจอดพอดีไปเฮ้ยเฮ้ยรถข้างล่าง โอเค ลงจอด อย่างสวยงาม โอ้ เครื่องบินลงจอดแล้วได้เวลาลง จอดอย่างสวยเลยและร้านเบอร์เกอร์อยู่ตรงไหนล่ะเนี่ย อุ้ยทำไมมันอยู่ไกลอย่างนี้อ่ะ เครื่องบินมาจอดอะไรตรงนี้เนี่ยอ๋อเขาบอกว่ามันไกลมันมันไม่มีมันไม่ค่อยมีที่จอดนั้น ใครบ้างขอยืมรถหน่อยได้ไหมครับ ผมไม่มีรถจะขับแล้ว ไม่เอ้ยนั่นไงนั่นไงรถสีม่วง เอ้ยสีสีน้ำเงิน จอดได้ครับพี่จอดได้จอดได้ผมขอขึ้นไปด้วยผมขอขึ้นไปด้วยเอ้ยขอบคุณมากครับพี่ อันนี้ขอขอยืมหน่อยนะคะผมไม่ได้จะขโมยอุ๊ย โทษทีครับ ผมไม่ได้จะขโมยนะผมแค่ขอเฉยๆร้านเบอร์เกอร์ แล้วก็ต้องยืมรถคันที่สองอีก พอกินเบอร์เกอร์เสร็จ เอ๊ะอยู่ไหนนู้นี่ไงฉันรู้แล้วฉันเคยมาที่เบอร์ร้านเบอร์เกอร์ ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้ว นี่ลุยรถพี่เร็วมาก โอเคขอบคุณมากครับพี่ เนี่ยแหละบ้านเอ้ยร้านเบอร์เกอร์ อุ้ยได้เวลา โอ้ยแต่ก็อยากแหละเหม็น เปิด ประตู สวัสดีครับผมขอเบอร์เกอร์ที่หนึ่งครับโอ้นี่ครับหยิบเลยครับว้าว ยำอร่อยอ่ะ เอ้ยอร่อยอ่ะครับขอกินอีกได้ไหมครับเหมาร้านเลยครับโอ้ได้แล้วครับสองชิ้นสุดท้ายอืมอร่อยมาก โอ้โอเคครับบ๊ายบายครับ จ่ายตังค์ไปเรียบร้อย ได้เวลา ไปเมืองใหม่แล้วแหละ เมืองใหม่ ฉันว่าเมืองใหม่ไม่ต้องขับเครื่องบินแล้วมั้ง ขอยืมรถหน่อยนะครับ เมืองใหม่ ได้ยินว่าแถวนี้มันจะมีรถไฟอยู่อะ ไปรถไฟก็ได้ เพราะตอนนี้เครื่องบินคงขึ้นแล้วมั้ง ไปไม่ทันแล้ว รถไฟมันจะอยู่ตรงนี้ใส่นิตาร์ไปเลยว้าว นี่ถอยหลังเลยนี่ขับรถถอยหลัง นี่อย่างเทพอ่ะเป็นไง ขับรถถอยหลัง เงี้ยเงี้ยขับรถถอยหลัง อืมนี่เป็นไงเป็นไงขับรถถอยหลัง ดูข้างรถข้างหลังด้วยนี่ ชิบึบ ไปนั่นไงฉันเห็นรถไฟแล้วไปไปไป ว้าวขึ้นรถไฟหนึ่งร้อยบาท เออได้กินกาแฟชิวๆด้วยอืมโอ้ยอร่อย ไปแล้ว เออมาถึงสักทีเมืองนี้เมืองอะไรเนี่ยว้าวเมืองคริสต์มาสนี่แหละอเมริกาใต้ประเทศที่ฉันอยากมามากๆเอ๊ะ ว้าวมีเกาะตรงนั้นด้วยเหรอ เกาะอะไรอ่ะ อย่าเพิ่งไปเถอะเรามาสำรวจที่นี่กันก่อน รู้สึกว่ามันจะไม่มีถนนเลยอู้ยหนาวหนาวหนาว หูยหนาวอ่ะบ้านใครเนี่ย เปิดประตูได้เหรอเฮ้ย พวกนายมาทำอะไรที่นี่อ่ะ ฉันขอพักบ้านพวกนายได้ไหมพอดีฉันไม่มีบ้านอยู่ แล้วตอนนี้ โอ้ได้ได้ได้ เออขอบคุณนะนอนดีกว่ามืดแล้ว โอ้ยโอ้ยอิ่มนอนอิ่มมากกี่โมงแล้วเนี่ยเก้าโมงสิบหกแล้วเก้าโมงสิบเจ็ดแล้วมั้ง โอ้ยเช้าแล้วขอบคุณนะพวกนายที่ให้ฉันอยู่บ้านเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอบขอบใจมากที่ให้ฉันอยู่บ้านหรือฉันจะให้เงินพวกนายนะทีละสองก้อนอะ บายนะ เออ โอ้ยทำอะไรดีเนี่ยเมืองนี้อุ้ยหนาวหนาวหนาว ฉันยังไม่มีรถเลยอะ ฉันว่าฉันสั่งซื้อรถดีกว่ามีรถอะไรขายบ้างไหมเนี่ย อืม ที่ ซื้ออะไรอ่ะ มีแต่แพงๆทั้งนั้นเลย โอ้ยฉันว่าฉัน ซื้อไม่ได้อุ้ยมีคนมาด้วยเหรอสวัสดีพวกนายฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีสวัสดีสวัสดี สวัสดีนายชื่ออะไรอ่ะ ฟิกเหรอ อ่านอ่านก็ออกอย่างนี้นึง แต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่า โอ้ยฉันต้องมาเดินเขาเหรอเนี่ย เอ๊ะทำไมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีบ้านเมืองอะไรเลยอ่ะมันมีแต่น้ำแข็งอ่ะ หรือว่ามันจะเป็นอีกเมืองหนึ่ง ว้าวมีเพชรอยู่ด้วยเหรอ อุ้ยมีเคนอยู่อะไรอยู่ตรงนั้นด้วย วิฉันว่าฉันลองขึ้นอันนี้ไปดูดีกว่า เออเออ เออ อุ้ยตรงนี้ยิ่งหนาวอ่ะ ที่ไหนเนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะ กองไฟ อะไรอ่ะ เฮ้ยมีเกมให้เล่นด้วยเหรอ ซาต้ามีเกมให้เล่นด้วยเหรอครับบอกของขวัญ สวัสดีครับ เออว่าไงพ่อหนุ่มน่าสนใจเล่นเกมไหมอ่ะอ๋อสนใจก็ได้ครับ อืมเฮ้ยฉันกลับมาเมืองเก่าของฉันแล้วเหรอเนี่ย เอ้ยได้แล้วโยนโยนโยน ไม่ เออซานต้า เอาบ้านอื่นก็ได้ อืมอืมอืม อืม อืม อู้ ซานต้าสวยบ้านหลังนี้เลยซานต้าเออ เออ เออ บ้านหลังนี้แล้วก็บ้านหลังนู้น อืม โอ้ย ไปใกล้ๆหน่อยครับซันตรา โอ้ย อะไรเนี่ย ซานต้าเดี๋ยวเออ ซานต้าครับ อืม ไม่โดน เฮ้ยเฮ้ย สวยซานต้า ไม่โดนหมดแล้วอ่ะ ไม่ได้อะไรเลยซานต้าผมขอโทษครับ โอ้ยฉันว่าฉันกลับเมืองของฉันดีไหมเนี่ยมันรู้สึกหนาวงี้ไม่รู้ว่ากลับดีกว่า หนาวหนาวหนาว อเมริกาใต้ทำไมมันหนาวอย่างนี้เนี่ยโอ้ยไม่ไหวแล้วไหวแล้ว โอ้ยลื่นโอ้ยได้เงินฟรีด้วยโอ้ยโอ้ยอยากกลับบ้าน อ้าลื่นอีกแล้วโอ้ย มันลื่นมากๆเลย อยากกลับบ้านอยากง่วงนอนแล้วเพิ่งนอนไปเมื่อกี้แต่ยังง่วงอยู่อ่ะเพราะตอนนั้นเป็นเวลาประมาณเกือบเที่ยงคืนนอนไม่อิ่ม แล้วตอนแรกไหนบอกว่านอนอิ่มโอ้ขออีกครับ จองรถไฟอีก เฮ้ยได้นั่งกลับเมืองสักที เฮ้ยกินกาแฟชินชินว้าวมาถึงเมืองแล้วแป๊บเดียวเท่านั้นงั้น ขอยืมรถหน่อยครับพี่พี่พี่ใจเย็นพี่ พี่คนอื่นก็ได้โอ้ยกล้อง ขอยืมรถหน่อยครับ เอารถมาครับสวยครับ ขอบคุณมาก ที่ให้ยืมรถนะ เราให้ติปนะครับ บิดไม่ให้หรอก <laughs> ฮ่า นี่แน่ชนเลย ไม่นะมานี่ ไม่ มานี่ไม่ไปยังไง อืมได้เวลาได้เวลา กลับสู่บ้าน แล้วมันลูกหมึกเมืองมาแล้วตัดหน้ารถพยาบาล มาเออขอบคุณมากครับที่ให้ยืมรถอ่ะ เอ้ยถึงว่าฉันแล้วตอนนี้เมืองฉันก็มีหิมะตกหน่อยๆแหละ ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่อเมริกาใต้เยอะมากพื้นเป็นน้ำแข็งเลยแต่แต่เมืองฉันไม่ไม่เป็น อืมโอ้ยถังขยะอีกแล้วใครเอามาทิ้งอยู่ที่บ้านฉันเนี่ย ยิ้วเหม็น อืม กับข้าวทำอาหารข้าวอะไรกินดีไหมเนี่ย โอ้ยหิวหิวไม่ได้กินข้าวเลย เออ เอาหยิบเก้าอี้เหรอ เฮ้ยอยากกินซุปเปล่ากินซุปก่อน กินกาแฟสิหยม อร่อยอร่อย อ๋อ เกม save ทำไมมันเป็นสัญลักษณ์แบบเย่อะ อืม โอ้ยได้เวลานอนและนอน โอ้ยง่วงไม่ไหวแล้วจบเพียงเท่านี้